คำและพลอยเพชรด้วงเขียว
สวัสดีค่ะทุกคนทักทายเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะซึ่ง
โดยมีนายรุ่งฤทธิ์ตากล้องเป็นผู้ฝึกสอนทีมหญิง
ตอนนี้ต้อมอยู่ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะคะเนื่องจากว่าเมื่อเช้าต้อมมาจัดรายการข่าวยามเช้าตั้งแต่เช้าแล้ว
นายสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมนายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า นักกีฬาชุดนี้ได้เก็บตัวฝึกซ้อมร่วมกันมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาตอนนี้ทุกคนมีความพร้อมมาก
และตอนนี้ค่ะต้อมก็ รอ
โดยการแข่งขันที่บรูไนจะคัดเอาทีมอันดับ
เวลานะคะให้ถึงเวลาแปดนาฬิกาค่ะเพื่อที่พี่ปูบุญมาศรีมาซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าว
หนึ่งถึงสามของทีมชายและทีมหญิงไปเข้าร่วมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศแห่งเอเชียประเภททีม
ภาคเช้า
รุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีที่ประเทศคาซัคสถานช่วงเดือนกันยายนนี้
ในเช้าวันนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการเป็นผู้เทียบเวลาแปดนาฬิกาค่ะและต้อมก็จะ
ขณะที่ธรรมะโคสิริตัวแทนนักหวดชายไทยกล่าวว่าตอนนี้มีความพร้อมแล้ว
มาถ่ายให้ทุกท่าน ได้เห็นกันอีกครั้งนะคะครั้งที่แล้วถ่ายแบบเห็นหน้าผู้เทียบเวลาแต่ครั้งนี้จะถ่ายจากด้านหลังค่ะเพื่อให้ทุกคนได้
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งร่างกายและจิตใจและขอกำลังใจจากชาวไทยให้นักหวดไทยในศึกครั้งนี้ด้วย
เห็นตัวนาฬิกาดิจิทัลนะคะและก็ได้ฟังเสียงตอนที่พี่ปูเขากดนาฬิกาไปด้วย
เด็กชายธรรมะโคสิริชื่อเล่นชื่อนุครับเป็นตัวแทนทีมชาติไทยรุ่น สิบสอง ปีครับเรื่องการเตรียมพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าตอนเป้งเนี่ยมันคือ
ครับเรื่องทั้งเรื่องร่างกายทั้งเรื่องจิตใจ
ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอกำลังใจให้พวกพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวไทย
จริงไหมหรือไม่อย่างไรนั่นเองค่ะ
เคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา แปดนาฬิกา ประเทศชาติเผชิญวิกฤตช่วยกันคิดแก้ไขด้วยใจอาสา โอเคเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ